ล่าสุดค่ะ ในสปป.ลาวได้มีการประกาศด่วนว่าจะมีการใช้กฎหมายใหม่ เพื่อกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคม โดยมีการปิดด่านในการนำเข้าสินค้า โดยสำคัญก็คือสินค้าไทยที่เป็นสินค้าที่นำเข้ามากที่สุด รวมถึงล่าสุด รัฐลาวก็ได้มีการปรับตำแหน่งสำคัญที่อยู่ในกระทรวงต่างๆมากมาย โดยประเด็นที่กำลังได้รับความสนใจล่าสุด ก็คือมีการนำเสนอของสส.ลาว ที่มีการสั่งให้ปิดด่านบางด่านสำหรับสินค้าบางประเภทที่ในลาวนั้นสามารถผลิตได้เอง ยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันนี้ สินค้าน้ำดื่มก็ยังมีการนำเข้ามาในสปป.ลาว ซึ่งถ้าเกิดคิดดูแล้วเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นคนลาวเราจะต้องปิดด่านบางจุดที่มีการนำสินค้าเข้ามา ต้องมีการกวดขันด่านชายแดนประจำ จะต้องมีการตรวจตราอย่างเข้มงวดในการนำเข้าสินค้าเข้ามาในสปป.ลาว เพราะฉะนั้นจะต้องมีการสร้างเงื่อนไขในการกีดกั้นในการนำเข้าสินค้า มีประเทศอะไรบ้าง พวกเราทุกคนก็คงจะรู้ดี ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเป็นสินค้าของประเทศอะไร ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน WTO ที่ทุกคนนั้นสามารถนำเข้าสินค้าได้อย่างอิสระเสรี เพราะว่าการนำเข้าสินค้าบางอย่างก็เป็นประโยชน์ของประเทศ แต่อย่างไรก็ตามสินค้าบางอย่างก็ควรจะปิดด่านไปเลย เพราะว่าคนลาวนั้นทำเองได้อยู่แล้ว โดยมีคนดังของลาวได้ออกมาเปิดเผยนะคะ บอกว่ารู้ไหมว่าความจริงเนี่ยในการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาขายในสปป.ลาว ส่วนใหญ่คนที่นำเข้าก็คือภรรยาของคนที่เป็นหัวหน้าด่านเองนั่นแหละ โดยมีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วการจะนำเข้าหรือว่าปิดด่าน ท่านสสจะต้องปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างที่ดีซะก่อน กินแล้วก็ใช้ของที่ผลิตในประเทศลาวก่อน ขนาดสสในสภาลาว พอประชุมกันเสร็จก็แยกย้ายไม่ทำตามคำที่พูดสักอย่าง ข่าวสารของรัฐบาลมีมาตลอด การประชุมของสสลาวก็มีมาตลอด แต่วันๆไม่เคยเห็นสามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลย และล่าสุดปัญหาราคาสินค้าก็ยังเพิ่มมากขึ้นอีก โดยมีการเปิดเผยจากสื่อดังค่ะ หนังสือพิมพ์ลาวพัฒนา บอกว่าอายิโนโมโตะได้ปรับราคาขึ้น 4% ซึ่งนี่เป็นสินค้าไทยที่จะมีผลกระทบต่อลาวอย่างแน่นอน โดยมีการรายงานว่าบริษัทอายิโนโมโตะได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ล่าสุดที่นำไปสู่การลดผลผลิตทางการเกษตร และจะต้องมีการปรับราคาเพิ่มสูงขึ้น โดยบริษัทได้ตัดสินใจปรับราคาประมาณ 4% โดยเป็นการปรับตัวหลังจากบริษัทมีต้นทุนเพิ่มขึ้นประมาณ 10% และยังมุ่งเน้นการบริหารจัดการเพื่อควบคุมต้นทุนให้เดินหน้าดำเนินการผลิตต่อไป ซึ่งสำหรับในสปป.ลาวนั้น ผลิตภัณฑ์อายิโนโมโตะหรือเรียกกันว่าผงนัว เป็นหนึ่งในสินค้าที่นำเข้ามากที่สุด การปรับราคาในประเทศผู้ผลิต นั่นก็คือประเทศไทย จะมีผลต่อราคาสินค้าในสปป.ลาวอย่างแน่นอน แต่ราคาในสปป.ลาวจะปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องรอดูอีกทีโดยมีคนลาวหลายคนมาคอมเมนต์เลยนะคะ บอกว่าตอนนี้ฉันใช้ผงนัวยี่ห้อของคนลาวแล้วที่ชื่อสาลิกา โดยมีคนมาบอกค่ะ ว่าสู้ของไทยไม่ได้หรอก รสชาตินั้นแตกต่างกันมาก ถ้าใช้ของลาวใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่อร่อย สู้ของไทยไม่ได้ ใส่นิดเดียวอร่อยแน่นอน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าให้อุดหนุนสินค้าลาวดีไหม แต่ว่าอยากจะบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกัน สินค้าลาวนั้นคุณภาพสู้สินค้าไทยไม่ได้เลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดเรางดใส่ผงนัวอาหารของลาวเนี่ยจะรับประทานได้ไหมเนี่ย บางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าสงสัยจะต้องเริ่มปลูกมันฝรั่งแล้วแหละ บางคอมเมนต์ค่ะ คนลาวก็บอกว่าผงสาลิกาเนี่ยเหมือนกับโฆษณาสินค้าไทยเลยนะ คิดว่าจะงดนำเข้าสินค้าจากไทยได้หรอ เจ้าของเป็นคนญี่ปุ่น แค่มีบริษัทแล้วก็โรงงานในประเทศไทย คุณภาพและมาตรฐาน รวมถึงความปลอดภัย ก็มีการควบคุม บอกตามตรง ผมไม่กล้ากินหรอก ผงนัวยี่ห้อสาลิกาของลาว ไม่รู้ว่ามีหน่วยงานไหน เข้ามาควบคุมดูแลหรือเปล่า และมีคอมเมนต์จากคนลาวชื่อว่าสุนึง เขาบอกว่าประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกมันฝรั่งอันดับต้นๆของโลกเลยนะ แต่แปลกจังเลย ทำไมในสปป.ลาวถึงไม่มีโรงงานผลิตผงนัวเองล่ะ ทำไมต้องนำเข้าจากไทยด้วย โดยมีคนมาตอบค่ะ บอกว่าคุณรู้ไหมว่าผงชูรสหรือว่าผงนัวเนี่ยวัตถุดิบนำเข้าจากลาวก็จริง แต่ว่ากระบวนการผลิตมาจากเทคโนโลยีของญี่ปุ่น ซึ่งเจ้าของคือคนญี่ปุ่น ผลิตในประเทศไทย และมีลิขสิทธิ์ เป็นต้นฉบับ ความสะอาดก็ได้มาตรฐาน และมีการใช้ส่วนอื่นเป็นส่วนผสมเพื่อออกมาเป็นผงชูรส ไม่ใช่ว่ามีมันสำปะหลังอย่างเดียว แล้วจะสามารถผลิตผงชูรสออกมาได้นะ โดยหลังจากที่มีการประชุมสภาลาวหลายๆครั้งแล้วก็มีการออกกฎมาตรการมาใหม่ๆ แต่ดูเหมือนว่าปัญหาต่างๆนั้นไม่ได้ถูกคลี่คลายเลย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาค่าเงินกีบ ปัญหาอัตราแลกเปลี่ยน ปัญหาอัตราเงินเฟ้อ ปัญหาค่าครองชีพสูงขึ้น โดยล่าสุดรัฐบาลลาวก็ได้ออกมาประกาศปรับเปลี่ยนตำแหน่งสำคัญในกระทรวงต่างๆ หลังจากมีการประชุมที่รัฐสภาเป็นระยะเวลายาวนานถึง1เดือน โดยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญคือการแต่งตั้งนายบุญเหลือสินไซวรวงศ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งลาวในปัจจุบัน ให้ดำรงตำแหน่งใหม่ในแขวงหลวงพระบาง แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นบทบาทไหน ในขณะเดียวกัน วัฒนา ดาราลอย ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการธนาคารลาว จะเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่รักษาการผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติลาวแทน และอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่สำคัญ คือนายเฉลิมพล ยี่ปาโหเฮอ ถูกปลดจากตำแหน่งประธานคณะกรรมการกฎหมาย แต่ยังคงดำรงตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการกฎหมายแห่งชาติ โดยคำเพ็ง วิลาพันธ์ อดีตประธานคณะกรรมการยุติธรรมแห่งชาติ ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการกฎหมายคนใหม่ นอกจากนี้ นายทุมมาลี วงศ์พาจันทร์ อดีตประธานคณะกรรมการกิจการวัฒนธรรมและสังคมแห่งสาธารณรัฐอินเดีย ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นประธานคณะกรรมการยุติธรรมแห่งสาธารณรัฐอินเดียอีกด้วย และในเวลาเดียวกัน บุญตา เทพวงศ์ ซึ่งเดิมดำรงตำแหน่งรองประธานฝ่ายวางแผนการเงินและการสอบบัญชี จะมารับตำแหน่งประธานคณะกรรมาธิการการกิจการวัฒนธรรมและสังคมแห่งชาติรัฐสภาลาวแทน พร้อมกันนี้ สมัชชาแห่งชาติของลาวก็ได้มีการผ่านกฎหมายจำนวน 13 ฉบับอย่างเป็นทางการ เพื่อมุ่งหวังที่จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยการตัดสินใจในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่สมาชิกสภาแห่งชาติลาวได้ถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับผลการบังคับใช้กฎหมายต่างๆ อย่างมีประสิทธิผล โดยการอนุมัติได้ครอบคลุมกฎหมายใหม่จำนวน 2 ฉบับ และแก้ไขกฎหมายที่มีอยู่เดิมจำนวน 11 ฉบับ โดยกฎหมายที่นำมาใช้เพิ่ม คือกฎหมายสหกรณ์และกฎหมายทรัพยากรทางการแพทย์ ส่วนกฎหมายที่มีการแก้ไขเพิ่มเติม คือกฎหมายป้องกันการทุจริต กฎหมายคุ้มครองสิ่งแวดล้อม กฎหมายรัฐสภา กฎหมายสภาประชาชนจังหวัด กฎหมายการเลือกตั้งสมาชิกรัฐสภาและสภาจังหวัด กฎหมายป้องกันอัคคีภัย กฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่ม กฎหมายส่งเสริมการลงทุน กฎหมายการท่องเที่ยว และกฎหมายป้องกันการฟอกเงิน โดยกล่าวว่ากฎหมายทั้งหมดนี้ได้รับการออกแบบเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการบริหารจัดการของรัฐ เศรษฐกิจ และสังคม รวมถึงสร้างระบบที่ครอบคลุมเพื่อปกป้องสิทธิของพลเมืองและนิติบุคคลทั้งหมดใน สปป.ลาว โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อให้บรรลุผลที่เป็นรูปธรรม และส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการปฏิบัติตามกฎหมายทั่วทั้งประเทศลาว